ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต เก้า สงขลา ขอเชิญชวนร่วมกิจกรรมครบรอบ สามสิบหก ปี วันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน สานพลังเครือข่ายจป.สู้วิกฤต เพิ่มคุณภาพชีวิตแรงงานไทย เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนผู้บริจาคโลหิตลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรงงานทุกภาคส่วนและประชาชนที่มีสุขภาพดีในพื้นที่จังหวัดสงขลาสามารถช่วยวิกฤตนี้ได้ ด้วยการบริจาคโลหิตในวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา สถานที่รับบริจาคโลหิต หอประชุมจังหวัดสงขลา ภายในศาลากลางจังหวัดสงขลา ร่วมส่งต่อโลหิตที่ปลอดภัยเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในช่วงโควิด สามารถบริจาคโลหิตได้ที่ ศูนย์บริการโลหิตสภากาชาดไทย ภาคบริหารโลหิตทั้ง สิบสอง แห่ง และโรงพยาบาลประจำจังหวัดใกล้บ้านท่าน